สบายดีพี่น้องมือนีสบภาพพี่พ่อน้องไปหาเมง่วงพี่น้องเลยนี่วิธีไปหาเมง่วงก็ัสมใหม่เซมองแบบนี้แหละตอนนี้ก็มาหอดปลาเมง่วงเลยพี่น้องไปเบิงนากันเลยว่าวิธีหาเมงหวงนี่เข้าสีหาแบบไดพี่น้องหาแบบง่ายๆพี่น้องไปไปเบิงนากันพี่น้องไปพี่น้องสุพาไปเบิงหูมันว่ามันอยู่แบบไหนีู่ชุปปลาเด้อพี่น้องเลยปลาบอมันอยู่ไปตองลายพี่น้องนี่หูมันพี่น้อง ตอนนี้เรากัดแเอาเสียมเธอเอาอะไรพี่นอ้องเอ้ยจะเห็นหูมันดีจจสิแหละมาพี่นอ้องเจ้าให้เบิง้งความที่ได้ผนมาพี่น้องเอ้ยเบิ้งน้ำกันเด้อวิธีเอาแมงว่วงอันนี้คือหูมันพี่นอ้องนี่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ตัวมันบ่าทานยยันใหญ่อันนี้อันนี้คือตัวหน่อยมันมาบังหูนี่พี่น้องบังดงหูมันนั่นโอ้เหลือขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่โอ้ยตัวมันยังหน่อยพอดพี่นอ้องอันนี้ตัวมันยังหน่อยพอดนะเบิ่งหุ่งไเบิ่งพูนี้บบบนี้อืมเล็กแค่เห็นมานล็กขึ้นมาเล็กขึ้นมาเล็กนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ นี่แหละคือวิธีการหาพี่นอ้องการหาแมงวงวงมาเองหู้งม่อีกเอาหูได้หู้ไบ่เอาหูนี่เนาะคือตัวใหญ่ลยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบน่เหนตัวใหญ่ได้พี่นอ้อง อ่ะเบิ Eu, ่งอีกคู่นี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่โอ้ยตัวใหญ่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 มาเบิ่งอีคู่ใหม่พี่น้องเอาให้เบิ่งเรื่อยๆอ่ะเบิ่งคู่นี้บบบนี่เบ่้คู่นี้คือคือชิมี่อยู่นอนพี่น้องมันมันคู่ใหม่อยู่ hú khột nó ăn đi Mì bò, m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 ì ôi, xui dọa, mì bò, mì bằng hút tập bây, bằng này, mì bò, ô, lực thẹ, lực thẹ, cần mà bò, cần mà bò, cần ออบบเอบเอบนตัวน้อยมันโอ้ยบังแน้พี่นอ้องน้อยน้อยน้อยเก่าดาว,ดวพี่น้องนะเนี่ยบังแน้โอ้ยมาบังหุ่นนี่วิธีการหาพี่น้องไอ้แบบง่ายๆด้อหาเหมือก่อนเห็นมาบ่หุ่นเห็นมาบ่เห็นมาบ่บม่มีพี่นอ้องหุ่นบม่มีมา หาบอลไม่ก่อนพี่น้องเอ้ยหาหูไม่ก่อนมุ้งหูวางดีกว่าอามาเบิ่งหูต่อไปพี่น้องจะได้ปะก็ซีไม่ดอกมีเกียงโอ้ยหเลือดเลยเดี๋ยวมาด้าย Major Major Ah, tội nha, yên lắm, eh? Burn, bunn, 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 À, bunn, tôi bunn, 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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เยี้ยเห็นบ่เบ่ขึ้นเห็นบ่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 เห็นเห็นบ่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 ตัวใหญ่มันพี่น้องมวนอีหลีพี่น้องเลย มาบังหูนี่นี่บ่อหูนี่อืขึ้นบ่อพี่น้องขึ้นบ่อขึ้นบ่อขึ้นบ่ขึ้นเกิดขึ้นมาขึ้นมากมานี่โอ้โหอุ้ยหักมาบังหูนี่พี่น้องมามามามีบ่อหูนี่มีบ่อ กินมาหูี่ขึ้นบ่ากินบ่ากินบ่โอ้โหเบิ่งพี่น้องนี่ได้ไลยเติมเลยพี่น้องเลยมาเบิ่งนน้ำตมันนี่ติดตามเบิ่งนน้ำกันได้พี่น้องวันนี้จะได้ไลยบ่พี่น้อง luôn nằm cả nó ôi tôi nói tôi nói cái nọ Đây, con hôm nay. Ấp, ấp, ấp. Nè, tôi nhảy mắn phía nào. บึ้นมาบึ้ขึ้นโอ้บมดต้องมาขึ้นมาเห็นบาพี่น้องเห็นบายอดเยี่ยมเนาะพี่น้อง แค้หูหนี่งมึมง,างมาจ้ามาีอยู่พี่น้องเอ้ยมึงโตมันพี่น้องเบมึงโตมันเบมึงโตมันตัวเงินเงว่งพี่น้องเอ้ยคือตัวจักรจันเนี่ยแหละแต่ว่ามันสีเงากว่าจักรจันเอาแป้งมาใส่เนึ่งหูหนี่โอ้ยแย่ลงหูใดเมื่อไหร่เรื่อสัตว chạy cái Ui, nghe rồi nghe hồi đây chắc. À, hồi này chắc bao mi lúc mai Mọi hình โอ้ล oh, ูกแค่ยี่โมเลือปันบ่เห็นโอ้ยแตกมาแล้วพี่น้องไอ้ตัวหน่อยนะขอสำนึก

Đẩy bọc phía nào, đẩy nó Đẩy vô tè bọc nó đi mmm tè đi bọc nó đi bọc nó đi hút đi bọc nó thế bọc nó Haha Ôi, uh, tôi nhảy khác cái nào ấy Vâng Vì thì hả mình ngoảng Để mình nào bưng hút bay khẩu là cái nào ấy bó อีกอย่ี่น้องแต่คือการต้นมาหลุนหุ่นนี่อันนี้คือวิธีการหาแมงหวงเด้อพี่น้องเลยพี่นอ้นองหลายๆคนอาจเชืู่จักว่าแมงหวงมันคือแมงอียงพี่นอ้องแมงหวงมันก็คือแมงหวังเลยพี่น้องเลยแต่ว่ามันคล้ายๆค,คือจันมันก,ก็ใหญ่กว่ยจันต์หน่อยเด้อพี่นอ้องเออนี่เห็นบ่

บ่พี่นอ้องหุ่นเด็กกนบ่บ่เห็นหุ่นเด็กกับบ่เห็นกับบ่เห็นก็แสดงว่ามันโมยู่กับพี่น้องทำอยู่มันก็ต้องขึง้นมา มาบ่อหูนี่ขึ้นมาบ่อขึ้นมาบ่อโอ้ยขึ้นมาอยู่พี่น้องนี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อก็ชิ้นนี้นแหละเดพี่น้องไอ้บับเด็กพี่เขาเลยมาเบิง่งผลงานพี่น้องเบิง่งผลงานมาหนี่อันนี้แหละคือตัวนมงหงว์พี่น้องเลย ที่หาแมงหวงแบบง่ายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบลงท่านี้เด้อพี่น้องเด้อผักกดไล่กดแซ่ดนะพี่น้องถึอใจก็กไล่กดแซ่ดนะพี่น้องเ้ยไปแล้วสบายดีพี่น้อง